เบิ่งอีสานกับประวัติบ้านตำนานเมือง นำท่านผู้ชม เดินทางมาที่อำเภอนากลางครับ ซึ่งแต่ก่อน อำเภอนากลางนี่ เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอหนองบัวลำภูครับ ในตอนนั้นยุคนั้น ทั้งพื้นที่ของ นากลางแล้วก็อำเภอหนองบัวลำภูนี่ อยู่ ในเขตการปกครองของจังหวัดอุดรธานีครับแต่ได้นะครับแยกออกมา ตั้งจังหวัดหนองบัวลำภูขึ้นอำเภอนากลางก็จังได้ถูกโอนย้ายให้มาขึ้นอยู่ในเขตการปกครองของ จังหวัดหนองบัวลำภู อำเภอนากลางนี่ครับหลังจากที่ เพิ่นได้ แยกโตนะครับออกมาจากอำเภอหนองบัวลำภูคือเพิ่นได้แยกเอาตำบล นากลางตำบลเกากอยตำบลนาสีนะครับ ตอนแรกๆนะครับมาตั้งเป็นกิ่ง ขึ้นนะครับเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยแปด หลังจากนั้นต่อมานะครับ เมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสองกิ่งอำเภอนากลางกะได้ถูกยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอนากลาง อำเภอนากลางมีพื้นที่เขตติดต่อนะครับกับอำเภอข้างเคียงก็คือฝั่งด้านทิศเหนือนี่ ติดกับอำเภอนาดวงซึ่งเป็นเขตของจังหวัดเลยแล้วก็ส่วนหนึ่งติดพื้นที่ของ อำเภอสุวรรณคูหา ฝั่งด้านทิศตะวันออก นะครับติดกับอำเภอกุดจับ ซึ่งเป็นพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานี แล้วก็บางส่วน ติดกับพื้นที่ อำเภอเมืองหนองบัวลำภูฝั่งด้านทิศใต้นะครับติดกับอำเภอศรีบุญเรือง ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอนาวัง อำเภอนากลางนะครับแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็นเก้าตำบล ร้อยยี่สิบเจ็ดหมู่บ้านครับ ซึ่งก็มีตำบลนากลาง มีสิบหกหมู่บ้าน ตำบลดันสร้างมีสิบสี่หมู่บ้าน ตำบลกุดแฮมีเก้าหมู่บ้าน ตำบลกุดดินจีมียี่สิบเอ็ดหมู่บ้าน ตำบลฟังแดงมีสิบแปดหมู่บ้าน ตำบลเกากอยมีสิบสามหมู่บ้าน ตำบลโนนเมืองมีสิบห้าหมู่บ้าน ตำบลอุทัยสวรรค์มีสิบสองหมู่บ้าน ตำบลดงสวรรค์มีเก้าหมู่บ้าน ศาลเจ้าปู่ลือคำหาน ลั่นอโศกประสานใจ งามผ้าไหมกุดแฮ ศักดิ์สิทธิ์แท้พระธาตุเมืองพิน ไหลลังลิ้นล่ำพะเนียงคูเคียงใจ คำขวัญของ พี่น้องชาวอำเภอนากลางครับ ซึ่ง บ่งบอกถึงอัตลักษณ์และกะ ความโดดเด่น ของตัวอำเภอครับว่ามีหยังแน่ ที่ รอให้พี่น้อง นักท่องเที่ยวหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยครับได้เข้ามาสัมผัส เยี่ยมเยือนนะครับ มื้อนี้ได้ นำท่านผู้ชมนะครับมา เบิ่งบริบท บ้านบริบทเมืองนะครับ อำเภอนากลางนี่อยู่ทางฝั่งด้าน ทิศตะวันตกของจังหวัดหนองบัวลำภูครับซึ่งตั้งอยู่ เส้นทางนะครับที่ สิไป วังสะพุงหรือว่าไปเมืองเลยนั่นแหละครับ ก็มีหม่องท่องเที่ยวหลายหม่องหลายบ่อนครับให้ พี่น้องท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสนะครับ พี่น้องชาวอำเภอนากลางนะครับ ส่วนมากแล้วกะขั้นหากว่า ได้สอบถามคนในพื้นถิ่นนะครับ การ มาตั้งหลักปักฐานตั้งถิ่นฐานอยู่ในแถบถิ่นบริเวณแถวนี้กะ เป็น คนมาผุละครับจากทั้ง สารคามร้อยเอ็ด ยโส นะครับเพิ่นได้ มาสร้างหลักปักฐานโดยเฉพาะแล้วก็คือพี่น้องชาวร้อยเอ็ดกับ พี่น้องชาวมหาสารคามครับอยู่แถบถิ่นแถวนากลางนาวังนี่หลายครับ ครับนำพี่นำน้องมา หูมาเห็น มาเบิงบ้านเบิงเมืองเพิ่นแล้วก็สิได้อำลาพาจากครับไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ